สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของเรานะคะ จะมานำเสนองานเรื่องกลยุทธ์การสื่อสารการตลาดดิจิทัล กรณีศึกษาจากบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนค่ะ โดยมีสมาชิกกลุ่มนะคะ มีทั้งหมด หก คนดังนี้ค่ะ หนึ่ง นายการันน้อยท่าทองค่ะ สอง นายฐาปนพงศ์พันทยักษ์ค่ะ สาม นางสาวตะวันวาดสินชัยค่ะ สี่ นางสาวธรรมกายหมื่นสุขค่ะ ห้า นางสาวนัชนันเอี่ยมซิวค่ะ และดิฉันนางสาวนันทรัตน์ตินคัตค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ความเป็นมาและสถานการณ์ในปัจจุบันกันนะคะ ก็คือบริษัทสยามแมคโครของเราเนี่ย เขาได้จดทะเบียนตั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ด้วยต้นทุนจดทะเบียนของเขานะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ชนิดการประกอบการของเขานะคะจะเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าส่งค่ะ ก็คือ จำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค แบบชำระด้วยเงินสดและการด้วยบริการตัวเองค่ะ ภายใต้ชื่อของแมคโครนะคะ ก็คือได้ดำเนินการขยายสาขาเพื่อจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคให้แก่ลูกค้าสมาชิก และผู้ประกอบการทั่วประเทศค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการประกอบธุรกิจค่ะ ก็คือจะมีทั้งหมด สาม หัวข้อ ก็คือข้อที่ หนึ่ง ศูนย์จำหน่ายสินค้าของแมคโครค่ะ ก็คือชำระเงินสดและบริการตนเองค่ะ มีสาขากระจายอยู่ทั่วประเทศ จำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภคหลากหลายประเภท และจำหน่ายสินค้าภายใต้เครื่องหมายการค้าของตนเองด้วย ส่วนข้อสองเนี่ยธุรกิจนำเข้าและจำหน่ายสินค้าแช่เย็นและแช่แข็งนะคะ จะมีการบริการด้านจัดเก็บและจัดส่งสินค้าโดยบริษัทสยามฟู้ดเซอร์วิสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่สยามแมคโครเนี่ยถือหุ้นอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลยทีเดียวค่ะ โดยบริษัทเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำการจำหน่ายสินค้าอาหารที่มีคุณภาพสูง พร้อมกับบริการจัดส่งนะคะ รวมถึงให้บริการที่เกี่ยวเนื่องอื่นๆด้วย ส่วนข้อสามเนี่ยเป็นแมคโครออนไลน์ค่ะ การช้อปปิ้งออนไลน์แบบอีคอมเมิร์ซโดยใช้ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท แมคโครคลิก ดอท คอม นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งเว็บไซต์ที่รวบรวมสินค้าโปรโมชั่นต่างๆ ราคาที่พิเศษสามารถตรวจสอบและสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรายได้และกำไรของเขาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยรายได้ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท กำไรของเขาอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยรายได้ของเขาจะเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท กำไรอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กำไรอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท และในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยจะเป็น เก้า เดือนของปีนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท กำไรอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แล้วนี้นะคะก็จะเป็นระบบการบริหารและการจัดการต่างๆของแมคโครค่ะ นี่ก็จะเป็นโครงสร้างการจัดองค์กรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดำเนินสถานการณ์โดยใช้ SWOT นะคะ คือ S W O T เนี่ยย่อมาจาก จุดแข็งเนี่ย S ย่อมาจาก strength นะคะ คือเป็นข้อแข็งที่คู่แข่งเนี่ยไม่สามารถเลียนแบบได้เลย ส่วน การวิเคราะห์จุดอ่อนเนี่ยก็คือ weakness นะคะ ก็คือการข้อเสียเปรียบของเขาเนี่ยก็คือมีจุดอ่อนของบกและข้อบกพร่องเนี่ยขององค์กร ส่วน O เนี่ยเป็น opportunity นะคะ คือการวิเคราะห์โอกาสก็จะเป็นสภาพแวดล้อมภายในองค์กรเนี่ยที่เอื้อประโยชน์มีผลดีต่อการดำเนินขององค์กรค่ะ ส่วน T เนี่ยย่อมาจาก Threat ก็จะเป็นอุปสรรคขององค์กรก็คือความเสี่ยงภัยคุกคาม ข้อจำกัด หรืออุปสรรคต่างๆขององค์กรค่ะ
การวิเคราะห์จุดแข็งนะครับ Strength หนึ่งคณะผู้บริหารมีประสบการณ์ความรู้ความสามารถหลากหลายด้านนะครับสองแมคโครดำเนินธุรกิจมานานครับมีความเชี่ยวชาญและมีความน่าเชื่อถือครับสามแมคโครมีการพัฒนาบุคลากรเพื่อสืบทอดตำแหน่งบริหารงานต่างๆครับสี่แมคโครจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค ราคาขายส่งครับทำให้ราคาสินค้า ต่ำกว่าราคาของคู่แข่งครับ การวิเคราะห์จุดอ่อนนะครับ Weakness หนึ่งสาขาที่เปิดให้บริการมีจำนวนน้อยนะครับและไม่ครอบคลุมสองนโยบายการขยายสาขาในแต่ละปีน้อยครับสามรูปแบบการการชำระเงินมีข้อจำกัดครับสี่ใช้วิธีการแจ้งข่าวสารแบบดั้งเดิมเป็นหลักครับห้าไม่มีบริการขนส่งสินค้าครับ การวิเคราะห์โอกาสนะครับ opportunity หนึ่งชุมชนหนึ่งชุมชนในท้องถิ่นที่ต่อต้านการขยายสาขาในตัวเมืองของห้างค้าปลีกนะครับสมัยใหม่ แนวโน้มต่อต้านแมคโครน้อยกว่าคู่แข่งครับสองมีพันธมิตรอยู่จำนวนมากทำให้สามารถจัดหาสินค้าได้ตรงตามความต้องการของ ลูกค้าครับและผู้บริโภคสามความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับสี่ ลูกค้าต้องการสินค้าที่หลากหลายมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมครับห้าลูกค้ายอมรับสินค้าเฮาส์แบรนด์ครับหกการเติบโตของการค้าขายชายแดนครับ อุปสรรคขององค์กรนะครับทีหนึ่งกฎหมายควบคุมการขยายสาขาครับสองการถูกต่อต้านจากชุมชนท้องถิ่นครับโดยพ่อค้าคนกลางสามควบคุม สามความรุนแรงจากการแข่งขันของคู่แข่งครับสี่อำนาจการต่อรองของลูกค้ามีมากขึ้นครับห้าการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจและการเมืองครับ กำหนดวัตถุประสงค์นะครับหนึ่งสร้างความสัมพันธ์และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ อุดหนุนร้านค้าปลีกในไทยครับสามเรียนรู้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในการทำงานจริงด้านการบริหารจัดการร้านค้าปลีกครับสามเพื่อนำความรู้ไปปรับปรุงและพัฒนาร้านค้าปลีกในท้องถิ่นครับให้สามารถแข่งขันกับสถานการณ์ปัจจุบันได้ครับ
กลยุทธ์การดำเนินงานเพื่อสร้างยอดขายทางธุรกิจของบริษัทแมคโครจำกัดมหาชนนะคะหนึ่งกลยุทธ์การขยายสาขาแล้วก็การขยายรูปแบบของสาขาตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า แล้วก็ตอบสนองความต้องการได้อย่างตรงจุด การเข้าถึงศูนย์จำหน่ายแมคโครเนี่ยมีนโยบายในการขยายสาขาของแมคโครได้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของบริษัทนะคะ มุ่งเป็นหนึ่งในอาเซียนเรื่องการจัดหาสินค้าเพื่อธุรกิจอาหารแบบครบวงจรสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพ ส่งผลให้รูปแบบของแมคโครฟู้ดเซอร์วิสประสบความสำเร็จ ในฐานะศูนย์จำหน่ายสินค้าอาหารสด แล้วก็อาหารแช่แข็ง ขนาดเล็ก แล้วก็ครบวงจรได้อย่างใกล้ชิดค่ะ สอง กลยุทธ์การขยายตลาดสู่ต่างประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า บริษัทได้จัดตั้งบริษัทย่อยแห่งใหม่ในประเทศกัมพูชา คือ แมคโคร Cambodia Company Limited ซึ่งเขายึดถือเอาความต้องการของลูกค้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญการทางธุรกิจแบบเจาะลึกเพื่อมุ่งตอบสนองความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มค่ะ และที่สำคัญเขาได้รับการสนับสนุนที่ดีด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นรูปของแมคโครที่ประเทศกัมพูชาค่ะ สาม กลยุทธ์การขยายสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจนำเข้า แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพสูง พร้อมบริการจัดส่งนะคะ การพัฒนาสยามฟู้ดเซอร์วิสสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจนำเข้า และจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพสูง พร้อมบริการจัดส่งที่มั่นคง และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ผลประกอบการของบริษัทมีอัตราการเติบโตเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคคนไทยส่วนใหญ่ เป็นชอบรับประทานอาหารนอกบ้านค่ะ แล้วก็ได้เข้าทำสัญญาซื้อหุ้น สี่แห่ง คือ สิงคโปร์ อาหรับ แล้วก็ฮ่องกงอีกสองที่ค่ะ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของธุรกิจของแมคโครที่โดดเด่นในตลาด การจัดหาสินค้าเพื่อธุรกิจแบบครบวงจรในภูมิภาคอาเซียน ตลอดจนการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็เรียนรู้วิธีการปฏิบัติงานบริการด้านอาหารที่เป็นเลิศ รวมกับการสร้างทีมงานมืออาชีพค่ะ
สี่ กลยุทธ์การจัดตั้งศูนย์แมคโครคาเลนี่เซ็นเตอร์นะคะ ช่วงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้จัดตั้งศูนย์แมคโครคาเลนี่เซ็นเตอร์ขึ้นบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารธาราพัฒนาการเพื่อประกาศเป็นคู่คิดธุรกิจผู้ประกอบการโฮเรกาที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางและมีสิ่งอำนวยความความสะดวกสบายครบครัน ศูนย์แมคโครคาเลนี่เซ็นเตอร์ถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ ของแมคโครในการเป็นคู่คิดธุรกิจผู้ประกอบการโฮเรกาผ่านรายการ Food Morning ที่ออกอากาศทางโทรทัศน์ โดยเชิญเชฟผู้เชี่ยวชาญมามอบทักษะความรู้ รวมทั้งสร้างโอกาสให้ร้านอาหารของลูกค้าสมาชิก เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ควบคู่ไปกับการแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ภายใต้แบรนด์ของบริษัท ห้า กลยุทธ์เสริมความรู้พัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการโชห่วย แมคโครใส่ใจในการพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการ เพิ่มศักยภาพร้านค้าปลีกไทยคือเป้าหมายของของเรา โดยผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจค้าปลีกมานานจะต้องการปรับปรุงพัฒนาธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบการสตาร์ทอัพที่ต้องการเปิดร้านค้าปลีก ปัจจุบันคนรุ่นใหม่สนใจในการเข้าร่วมโครงการแมคโครมิตรแท้โชห่วยอย่างต่อเนื่อง ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสมาชิกร่วมในโครงการมากกว่า สามหมื่นสองพัน รายค่ะ และตลอดระยะเวลา ที่ผ่านมาโครงการแมคแมคโครมิตรแท้โชห่วย เข้าใจในปัญหาของผู้ประกอบการจึงมุ่งสนับสนุนด้วยองค์ความรู้ด้านบริหารจัดการร้านค้าปลีกที่ทันสมัย โดยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยตอบโจทย์อย่างโดดเด่น คือเครื่องมือการจัดการร้านค้าปลีกในระบบสามมิติ ที่รวมต้นแบบความสำเร็จของผู้ประกอบการโชห่วยในโครงการมาไว้เป็นโปรแกรมโปรแกรมเดียว เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของผู้ประกอบการโชห่วยได้อย่างตรงจุดค่ะ สิ่งที่ทำให้แมคโครประสบความสำเร็จคือ ราคาค่ะ สอง ให้โปรโมชั่นหรือสิ่งจูงใจพิเศษค่ะ สาม เพิ่มความสะดวกสบายในการซื้อ เช่น สั่งซื้อออนไลน์ค่ะ สี่ สร้างความน่าเชื่อถือ
หก กลยุทธ์การจำหน่ายสินค้าและบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน ทางบริษัทมีการใช้กลยุทธ์ทางการตลาดแบบ Marketing Mix หรือ สี่ พี เอส ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องมือทางการตลาด สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์ด้านการผลิต หนึ่งจุดหนึ่ง มีการจัดวางสินค้าหน้าร้านตามรูปแบบที่เป็นมาตรฐานของบริษัท สอง ใช้การคัดเลือกด้วยระบบคอมพิวเตอร์มีให้มีสินค้าคงเหลือเพียงพอสำหรับการขาย สาม มีเงินสดหมุนเวียนในการ ในกิจการปริมาณเพียงพอต่อจัดการ สอง กลยุทธ์ด้านราคา หนึ่ง ขายในราคาที่ถูกกว่า ผู้ค้ารายอื่น เพราะใช้การประหยัดต้นทุน สองจุดสอง ใช้การติดป้ายราคาเชิงจิตวิทยาเพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า เช่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นต้น สาม ส่งแคตตาล็อกสินค้าที่ลดราคาพิเศษในแต่ละรอบให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกถึงบ้าน สาม กลยุทธ์ด้านการจัดจำหน่าย สามจุดหนึ่ง จำหน่ายในร้านค้าของตนเองและมีพนักงานประชาสัมพันธ์ไว้คอยให้บริการกับลูกค้าที่ต้องการติดต่อสอบถาม สามจุดสอง มีบริการสั่งซื้อสินค้าและเสนอขายสินค้าที่จัดโปรโมชั่นพิเศษและสินค้า ราคาปกติตามช่องทางสื่อสารต่างๆ เช่นออนไลน์ สามจุดสาม จัดพนักงานไว้คอยออกพื้นที่เพื่อเยี่ยมลูกค้าและสอบถามปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการใช้บริการและซื้อสินค้าจากบริษัท สี่ กลยุทธ์การส่งเสริมการตลาด กลยุทธ์การโฆษณาใช้สื่อโฆษณาผ่านสื่อโทรทัศน์ โดยบริษัทผู้ผลิตสินค้าเองเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายการส่งแคตตาล็อกสินค้าถึงบ้านลูกค้าที่เป็นสมาชิก สี่จุดสอง กลยุทธ์การขายโดยมีพนักงานขายภายในร้าน สี่จุดสาม การส่งเสริมการขายสินค้าโปรโมชั่นที่ราคาต้นทุนทุกวันที่หนึ่งและสิบห้าของทุกทุกเดือน กำหนดปัญหาและสาเหตุของปัญหา หนึ่ง ด้านการตลาดปัญหาในระดับธุรกิจคือการสูญเสียฐานลูกค้า หรือกลุ่มลูกค้ามุ่งหวังหายไปจากตลาดอันเนื่องมาจากลูกค้าถูกคุกคามของร้านค้าปลีกสมัยใหม่ที่มีอัตราการขยายตัวมากขึ้น สอง ด้านการบริการพนักงานบริการเป็นที่ไม่พอใจ สาม ด้านทรัพยากรมนุษย์ บุคลากรไม่เพียงต่อการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์ข้อมูล เกี่ยวกับกรณีศึกษาบริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชน หนึ่ง แมคโครยังไม่มีคู่แข่งทางตรงในอุตสาหกรรม แต่มีคู่แข่งทางอ้อม พยายามแข่งขันกันอย่างรุนแรงในอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่งสำหรับแมคโครเป็นที่น่าเป็นห่วงคือ การมีสัดส่วนยอดขายที่น้อยกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรม และมีแนวโน้มการถูกแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาด ผู้ทำการศึกษาได้วิเคราะห์ข้อมูลจากความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีศึกษาของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีศึกษาของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน
โดยใช้แนวทางการแก้ไขปัญหาคือ ใช้กลยุทธ์การเติบโตเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เนื่องจากปัจจุบันความต้องการที่แตกต่างกันของกลุ่มลูกค้าค่ะ สอง กลุ่มลูกค้ามุ่งหวังหายไป แม้ว่าแมคโครจะมีการจัดโครงการมิตรแท้โชห่วยขึ้นมาก็ตาม โดยใช้แนวทางการแก้ไขปัญหาคือนำเทคโนโลยีในปัจจุบันมาใช้เพื่อเพื่อประสิทธิภาพของการดำเนินการของโครงการค่ะ สาม ปฏิบัติงานภายใต้โครงการมิตรแท้โชห่วย ยังไม่สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายได้ เนื่องจากขาดปัจจัยด้านต่างๆ ที่มาสนับสนุนค่ะ โดยใช้แนวทางการแก้ไขปัญหาคือการใช้กลยุทธ์ด้านการผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์การตั้งราคา กลยุทธ์ช่องทาง การส่งเสริมการตลาดค่ะ
ค่ะ กลุ่มของเรานะคะก็ขอจบการนำเสนองานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ